ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นของช่วงเย็นวันนี้ครับมาเปิดประเด็นกันที่หนองบัว พิชญ FC ครับทางด้านโค้ชวังพาหนองบัวจัดหนักอีกแล้วครับเมื่อเปิดตัวทางด้านดาฮัดดาและทางด้านบาดอทเรดี้เข้ามาสู่ทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านหนองบัว พิชญ FC สโมสรในศึกลิเวอร์ลีกได้เปิดตัวบาร์รอส ทาร์เดลลี่กองหน้าชาวบราซิลและทางด้านมามูดดาฮัดดาปีกทีมชาติปาเลสไตน์เข้ามาเสริมทัพลุยเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2021 เลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านทาร์เดลี่วัย 31 ปีอดีตดาวยิงของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับย้ายมาจากทางด้านสุวรรณ FC ทีมในเคลีกเกาหลีใต้มาค้าแข้งในเมืองไทยอีกครั้งกับทางด้านพญาไก่ชนและเคยมีประสบการณ์ค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรกด้วยการลงเล่นฟุตซอลลีกอาชีพกับทีมฟุตซอลของทางด้านศรีปทุมก่อนจะกลับมาสวมสตาร์ทลงเล่นให้กับสมุทรสงคราม FC ในปี 2015 กระบี่ FC ในปี 2016 ได้มาแจ้งเกิดเต็มตัวกับตราด FC ในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 โดยปีแรกครับยิงไปถึง 17 ประตูและปีถัดมายิงไปถึง 21 ประตูพาทีมเลื่อนชั้นพร้อมคว้ารางวัลดาวซัลโวในลีกสูงสุดและผู้เล่นยอดเยี่ยมในไทยลีก 2 นะครับโดยอย่างไรก็ตามครับปีต่อมาในปี 2019 ครับได้เซ็นสัญญากับ BG ปทุมยูไนเต็ดโดยมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 2 ก่อนจะถูกปล่อยไปให้กับสมุทรปราการซิตี้ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล 2020 และระเบิดฟอร์มยิงไปถึง 24 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีก 1 ไปครองครับและล่าสุดก็ไปค้าแข่งให้กับสุวรรณ FC ทีมดังในเคลีกเมื่อเล็กๆที่ผ่านมาเลยครับในขณะที่รายต่อไปครับก็คือทางด้านมามูดดาฮัตฮาครับหรือทางด้านมามูดอีทปีกซ้ายของทางด้านดีกรีทีมชาติปาเลสไตน์อายุ 28 ปีเคยผ่านการค้าแข่งกับทีมดังในลีกของทางด้านสวีเดนหลายทีมและมีโอกาสมาค้าแข่งในลีกอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกาเมื่อปี 2020 กับทางด้านเปอร์เซบายาซูลาบายาครับพร้อมพาทีมคว้าแชมป์ในเมื่อปี 2020 อีกด้วยแหละครับและอย่างไรก็ตามครับขณะที่เล็กๆในฤดูกาล 2021 ครับมาค้าแข่งในลีกกาตาร์กับทางด้านเมเซเมียยิงไปถึง 5 ประตูก่อนจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ให้กับหนองบัว พิชญ FC พญาไก่ชนในลีกที่ 2 โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 93 ให้กับทีมนะครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับต้องให้เครดิตของเว็บไซต์ฟุตบอลไทยกันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวครับว่าทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้4เตรียมที่จะเปิดตัวปีกขวาชาวไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงเล็กๆจากทีมร่วมศึกไทยลีกด้วยกันโดยจะเป็นการเสริมทัพผู้เล่นรายสุดท้ายของตลาดรอบนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านนครราชสีมามาได้4เดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องหลังจากที่คว้าตัวทางด้านชินทาโร่ชิมิสุกองหน้าชาวญี่ปุ่นจากทางด้าน FC ลิวกิวในศึกเจลีก 2 ต่อด้วยทางด้านชาลีคราฟกองหลังชาวอังกฤษจากทางด้านสโมสร DPMM ในลีกของบรูไน ดิเลนเดอะบุ๊คเคอร์กองกลางชาวฟิลิปปินส์จากสโมสรคายาซิตี้และทางด้านเกียรติศักดิ์ชดอนในประตูดาวรุ่งจากอุดรธานี FC เลยครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าทีมของทางด้านสวรรค์แคทกำลังจะได้ปีกขวาชาวไทยวัย 25 ปีมาจากทีมร่วมศึกไทยลีกซึ่งในเลกแรกที่ผ่านมาครับเจ้าตัวทำผลงานได้ดีทั้งยิงและแอสซิสต์โดยแม้จะไม่เคยมีดีกรีระดับทีมชาติแต่ถือว่าผลงานโดยรวมเข้าทีมมันของทางด้านสตาฟโค้ชครับเป็นอย่างมากและจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้เช่นกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับก็ต้องให้เครดิตของทางด้านเว็บไซต์ของฟุตบอลไทยกันอีกแล้วครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวครับว่าทีม เจทู ได้ปิดดีลยืมแข้งกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยเป็นเชียร์เลยครับโดยความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีก 2021 ที่อยู่ในช่วงเบรกพักลีกกลางฤดูกาลในกับการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki ครับ 2020 และจะมีการเปิดตลาดนักเตะรอบที่ 2 ของซีซั่นนั้นครับและสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับข่าวดีเกี่ยวกับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยรายหนึ่งที่อยู่ในทีมระดับครึ่งบนของตารางไทยลีกซึ่งได้ปิดดีลสัญญายืมตัวกับทีมในระดับ J2 ของประเทศญี่ปุ่นเป็นเชียร์เลยครับและเตรียมที่จะเดินทางไปสู่แดนประดิบเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวช่วงปรีซีซั่นทันทีในช่วงต้นปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับกองหน้ารายดังกล่าวครับเป็นกองหน้าที่ผ่านการติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนมาแล้วแทบทุกชุดและเคยถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วครับโดยนอกเหนือจากนี้ครับกองหน้ารายนี้ยังเคยเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ฤดูกาลอีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับยังอยู่กันที่สวรรค์แคทครับเปิดตัวสักทีครับหลังมีข่าวมานานครับสำหรับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ประกาศคว้าตัวเจ้าปามเกียรติศักดิ์ชาดอนในด่านวัย 22 ปีที่มีดีกรีทีมชาติไทยอยู่ 23 เข้ามาร่วมทีมเพื่อเตรียมสู้ศึกในช่วงเลกที่ 2 ของซีซั่น 2021 แหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับเจ้าปามเกียรติศักดิ์ชาดอนมีส่วนสูงถึง 185 เซนติเมตรเจ้าตัวลงเล่นฟุตบอลอาชีพผ่านการเฝ้าเสาให้กับทัพพญาของทางด้านยักษ์แสดอุดรธานี FC ตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2021 และเคยติดทีมนักเรียนไทย 18 ปีไปแข่งขันที่ประเทศอิหร่านเมื่อปี 2017 มาแล้วอีกด้วยเลยครับโดยนอกจากนี้ครับก็ยังมีชื่อติดทีมชาติไทย U23 ที่ผ่านการติดชุดซีเกม 2019 ชิงแชมป์เอเชีย 2020 รอบสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและล่าสุดในการแข่งขันของชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียเลยครับในส่วนของโปรแกรมประเดิมเลขที่ 2 ของทางด้านสวรรค์แคทครับนครราชสีมามาได้4จะเปิดบ้านที่ทางด้านสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาพบกับกวางโซ้หมาไผ่ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านประเด็นของทีมชาติไทยครับเมื่อกุนซือช้างศึกอย่างทางด้านมาโน่ โพกิ้งยังไม่รับปากครับว่าจะส่งกองหน้าวัย 26 ปีสัมผัสเกมชิงดำของทางด้านซูซูกิครับนัดที่ 2 หลังเป็นนักเตะคนเดียวในทีมที่ยังไม่ได้ลงเล่นเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพกิ้งกุนซือของทีมชาติไทยครับยังเปิดเผยว่ายังไม่ได้คิดถึงเรื่องส่งนักเตะครบทุกคนลงเล่นหลังขณะนี้เจนภพ โพธิ์ขีกองหน้าป้ายแดงของการท่าเรือ FC เป็นเพียงคนเดียวที่ยังไม่มีโอกาสสัมผัสเกมในศึกของทางด้าน AFF ซูซูกิครับ 2020 และทั้งนี้ครับทางด้านช้างศึกครับก็ขยับเข้าใกล้แชมป์อาเซียนสมัยที่ 6 เต็มทีเลยครับหลังล่าสุดถล่มอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกไปด้วย 4-0 ส่วนในปัจจุบันครับกองหน้าวัย 26 ปีติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกและเป็นเพียงแค่คนเดียวที่ยังไม่ได้รับโอกาสจากทั้งหมด 29 นักเตะในทีมชุดนี้เลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพกิ้งครับก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมครับว่าทางด้านอินโดนีเซียครับถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งและทางนี้ครับทางด้านเจนภพ โพธิ์ขีเป็นนักเตะที่ทุ่มเทและซ้อมอย่างหนักแต่ว่าเรายังไม่ได้คิดถึงการส่งนักเตะทุกคนลงสนามเพราะหน้าที่ของเรายังไม่จบเราต้องมีสมาธิและเป้าหมายที่ชัดเจนเราต้องทำผลงานให้ดีที่สุดในเกมนัดที่ 2 ตามเป้าหมายเลยครับและทั้งนี้ครับเราต้องโฟกัสที่เกมครับเพื่อไม่ให้อินโดนีเซียมีโอกาสกลับมาได้เพราะฟุตบอลทั่วโลกไม่ว่าจะในสโมสรต่างก็เคยกลับมาได้หลังตามหลังหลายประตูเราจะไม่ประมาทเราจะเล่นอย่างเต็มที่ด้วยสมาธิในเกมที่2นะครับ และทั้งนี้ครับสำหรับทีมชาติไทยครับก็เตรียมที่จะพบกับอินโดนีเซียในศึกของทางด้าน AFF ซูซูกิครับ 2020 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 วันที่ 1 มกราคมนี้เวลา 19:30 น.เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ